ด้วยบุญญาแผ่ปกพสกราช พระอัจฉริยะสามารถหาเปรียบไหน พระบารมีประชาซ้องเฉลิมวัย ทรงพระเจริญยิ่งยืนไกลชั่วนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าทีมงานรายการตี๋อ้วนชวนหิวและบริษัทดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย หนึ่งเมนูหนึ่งโชคกับพริกไทยตรามือที่หนึ่ง
โอ้โห นี่ควันฉุยเลยครับ วันนี้พาคุณผู้ชมนะครับ มาชิมก๋วยจั๊บนะครับ เจ้าดังย่านพลานนกนะครับ30 กว่าปีแล้ว คนแถวนี้รู้จักดีครับก๋วยจั๊บยืนพื้นอ้าวนั่งทำไมล่ะ
ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะ หอมเครื่องเทศ เครื่องในก็สะอาด รสชาติรับประกัน ต้องก๋วยจั๊บยืนพื้นนะคะ
ก๋วยจับน้ำข้นยืนพื้นร้านนี้ รสชาติกลมกล่อมเข้าที่ ไม่มีพื้นพื้นหอมเครื่องเทศหมูกรอบกรอบกรอบตับหมูเลือดหมูเต้าหู้ทอด และยังใส่เห็ดหอมอีก โอ้โหแค่30 บาทเท่านี้ ของดีจะช้าได้ไงเนี่ย
มีพริกไทยขาวป่นของง่วนสุนแล้วก็พริกไทยดำป่นของง่วนสุนมีสติ๊กเกอร์ใต้ขวดถ้าเลือกเจอรับผลิตภัณฑ์1ชุดถ้าเลือกไม่เจอเอาไป1ขวด
ได้เลย
<laughs> เชิญพี่วิไลเลือกนะครับขวดไหนครับขวดไหนครับ
เอาขวดนี้นะ
1 2 3ปังไม่มีสติ๊กเกอร์ ไม่เป็นไรครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามอบให้1ขวด
ขอบคุณค่ะ
<laughs> แต่ถ้าเกิดอยากมาทานก๋วยจั๊บยืนพื้นมาได้ที่ไหนครับ
สี่แยกพานนกค่ะตลาดเช้าบางกอกน้อยนะคะ
เปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ 6:30 นนะคะถึง 20 นาฬิกา 2 ทุ่ม
รับรองอร่อยแน่
รับรองไม่ให้ผิดหวัง
ครับรับประกันโดยพริกไทยตามือที่หนึ่ง
สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยตรามือที่หนึ่ง
คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นคิวของชวนชิมอินเตอร์กับ World Gas นะครับเดี๋ยวผมจะตรงไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าก่อนไปนะครับเรามามอบโชคให้ 1,000 บาทที่ร้านศรีรัชดานะครับอยู่สาธุประดิษฐ์ 20 นะครับในฐานะที่แนะนำข้าวอะไรนะครับ
ข้าวหน้าหมูค่ะ
ข้าวหน้าหมูนะครับก็รับไปเลยจาก World Gas นะครับ 1,000 บาท
ช่วงชวนชิมอินเตอร์ สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
ชวนชิมอินเตอร์ครับแน่นอนฮะตามสไตล์ตี๋อ้วนชวนหิวตะลุย Japan นะฮะวันนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมานะฮะนั่งรถไฟฟ้าจากชินจูกุมาที่สถานีซุยโดบาชิสถานีนี้เนี่ยง่ายๆเลยสถานีเดียวกันกับโตเกียวโดมนะครับถามคนญี่ปุ่นหรือถามคนที่รู้จักก็ได้พอลงปุ๊บเนี่ยนะฮะออกจากสถานีปั๊บ เดินไปครับเลี้ยวขวาผ่านโรงพยาบาลไปนะฮะแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งจะไปเจอร้านนะฮะที่ผมจะพาไปชามยักษ์อร่อยน่ากินประหยัดมาทานกันได้ตามสไตล์ตี๋อ้วนชวนหิวเดี๋ยวไปดูกันครับ โอไฮโยโกเชมัสนะฮะ นี่ครับผมก็เตรียมเงินมา 1,500 เยนนะครับเพื่อจะสั่งนะฮะโอ้โหบูตะชามยักษ์ big size โบตะ นี่ครับเดี๋ยวมาดูว่าชามใหญ่ขนาดไหนคุณผู้ชมนั่งเลยแล้วกัน นี่ มาแววโอ้โห คุณผู้ชม มันใหญ่ขนาดนี้ดูสิเอาเทียบกับหน้าผมก็ได้นะ นี่เทียบกับหน้าผมเลยใหญ่ไหมอะ ข้าวดงบุรินะครับหรือว่าหมูผัดนั่นเองนะฮะเป็นข้าวหมูผัดซอสนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยมาร้านโดนทัตสึเนี่ยแล้วแหมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกินหมดนะฮะชามใหญ่ชามยักษ์เนี่ยเขาจะมีกฎระเบียบไว้ให้นี่30 นาทีห้ามลุกไปเข้าห้องน้ำห้ามอะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้นั่งกินอยู่บนโต๊ะเนี่ยถ้ากินชามนี้หมดในเวลา30 นาที ครั้งหน้าคุณมากินฟรีส่วนซอสนะครับก็มีโชยุเผ็ดนะฮะอันนี้เป็นเทริยากิกระเทียมนะฮะแล้วอันนี้ก็เป็นเทริยากิขิงแล้วก็มีโชยุเผ็ดนะครับแล้วก็มีมายองเนสนะครับก็สามารถเลือกกินได้ปรุงได้ตามใจชอบถ้าเกิดรสชาติไม่สะใจดูชามที่ใส่เลยครับเนี่ยเอามาแบ่งนะฮะเล็กกว่านี้ตั้งเยอะดูนะครับเอาละผมจะกินแล้วนะคุณผู้ชมโอ้โหดูดินี่ขนาดตักมาแบ่งมานะฮะผมว่าชามนึงกินได้4 คนเลยเอากินเปล่าๆดูก่อนนะยังไม่ต้องปรุงอะไร หมูนุ่ม แล้วก็เค็มๆก็ประมาณหมูผัดซีอิ๊วบ้านเราอะครับแต่ว่ารสชาติมันจะหอมโชยุมากกว่าเพราะว่าโชยุบ้านเขาซีอิ๊วเขาบ้านเขาจะไม่เหมือนเราแต่ก็ยังไม่สะใจก็ได้นะนี่คุณก็สามารถนะฮะตักเนื้อมาอย่างเงี้ยนี่แล้วคุณก็เติมได้ตามใจชอบนี่ผมเลือกเป็นกระเทียมครับเทอริยากิกระเทียมโอ้โห กระเทียมนี่คนไทยน่าจะชอบเพราะว่ากลิ่นมันแรงขึ้นจมูกเลยต่อไปซอสขิง อันนี้ก็โดนนะซอสอร่อยหมดเลยโชยุเผ็ด อันนี้โชยุเผ็ด ไม่เผ็ดเท่าไหร่เพราะคนญี่ปุ่นไม่ค่อยกินเผ็ดอันนี้คงไม่ต้องบอกฮะใส่ไปนี่มันอร่อยอยู่แล้ว สงสัยคงต้องนั่งกินไปเรื่อยๆนะฮะประมาณสัก ใช้เวลาสัก2 ชั่วโมงอ่ะน่าจะหมด ผมว่านะถ้าเกิดมาคนเดียวอ่ะกินแล้วฝากเขาไว้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวมื้อกลางวันมากินอีกทีนึงเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินคุณผู้ชมดูสิ เยอะมากไม่ใช้สลิงไม่ใช้ตัวแสดงแทน <laughs> คุณผู้ชมครับผมถามเจ้าของร้านเนี่ยว่ามีคนมากินหมดแบบนี้ไหมเขาบอกว่าในรอบ5ปีเนี่ยมีทั้งหมด 1,000 คนแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดจะฝึกกินเยอะกินแข่งขันกินแบบว่ากินเยอะกินจุเนี่ยถ้าร้านนี้คุณกินไม่ผ่านเนี่ยไม่ต้องไปร้านอื่นเลยเพราะเขาบอกว่าร้านเขาเนี่ยมันเป็นแค่เด็กๆ sample เท่านั้นเองนะฮะวันนี้เดี๋ยวขอบคุณเจ้าของร้านก่อนอาริงาโตโกเซมัส อิ่มมากเลยไปเถอะ ย่านไหนมีของอร่อยของดีมีเอกลักษณ์ส่งมาที่ตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ10120รับทันที 1,000 บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอยเสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย ธูปหอมพลังทิพย์สองคำจำง่ายๆพลังทิพย์พลังทิพย์ ช่วงรับให้ทันโชควิ่งชนคนโอโมตันปี55โอ้โห สุดยอดเลยสวัสดีครับป้าธรินีผู้โชคดีโบตันใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยผมเอาซูซูกิสแมัชของป้าไปขี่นะต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันขับนุ่มมากวัน ประหยัดน้ำมันแล้วก็ลุยน้ำไม่ดับด้วยสุดยอดเลย
ตี๋อ้วนรู้ไหมคะ นี่รถของป้านะคะ ป้าได้ฟรีมาจากโบตันนะคะ
โอ้ยรู้สิทำไมจะไม่รู้ก็แค่ยืมไปขี่เล่นหน่อยเอง
ค่ะ จะให้ป้าถืออีกนานไหมคะ
โอ้อุ้ยตายลืมไปคืออันเนี้ยมอบให้ป้าเลยนะก็คือผลิตภัณฑ์โบตันแล้วก็มีเสื้อโบตันมอบให้ด้วย
ค่ะ แล้วป้าจะได้อีกคันไหมคะ
อ๋ออยากได้อีกคันหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ยากเลยครับไปติดตามกติกาหลังเบรกได้คนอื่นก็ส่งมาได้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมว่าแต่ว่าตอนนี้ป้าซ้อนผลเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
จะไปไหนคะ
ไปกินข้าวไง
แล้วใครจ่ายล่ะคะ
ก็ป้าไงขึ้นเลยโอ้โหรถใหม่มากเลยเนี่ย
ค่ะ
แถวนี้อะไรอร่อยป้า
โอ้มีร้านอร่อยเยอะแยะค่ะ
โอ้โหงั้นไปเลยไปเลย
<laughs>
สนับสนุนโดยรับให้ทันโชควิ่งชนคนโอโมตันปี55